วันนี้
ครับ
คุณเทพชัยเนี่ยนะคะได้โพสต์ข้อความบอกว่า คือเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้มันมีข่าวก่อนข่าว step ที่หนึ่งก่อนเลยว่าเฮ้ยมีคนเนี่ยเอาทองไปฝากเอาทองเอาเงินดอลลาร์ไปฝากไปที่เขมรเยอะเว้ย
อ่าใช่
แล้วพอมีเรื่องขึ้นมาก็บอกว่ามึงถ้ามึงโมโหกันมึงก็ยึดไปเลย
ยึดเลยยึดเลย
ยึดไปเลยกลัวอะไร
เมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าฮุนเซนจะยึดนะตอนแรกก่อนนะตอนแรกก่อน
ตอนแรกแต่มันเป็น fake news
นี่ไงนี่ไง
แล้วคุณเซนบอกว่าข่าวปลอมคุณเซนออกมาแถลงเองว่าข่าวปลอมแล้วด่าวัฒนานานุ่วมแล้วบอกวัฒนานานุ่วมมาปล่อยข่าวปลอม
ใช่ใช่ใช่ ไอ้เล็กบอกซวยชิบหาย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
วัฒนานานุ่วมบอกตอนนี้กูรบกับฮุนเซนเว้ย
<laughs> โอ้ใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่มากฮุนเซนเนี่ยเขาก็แถลงการผ่าน Facebook ของเขาซึ่งพี่ก้องเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่ก้องนั่งดูทั้งวันเลย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
แล้วบอกว่าเขาบอกเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับข่าวลือที่บอกว่าคุณทักษิณมีทรัพย์สินมากมายในกัมพูชา
อืม
และรัฐบาลกัมพูชาจะยึดทรัพย์
จะยึดจะยึด
เขายืนยันว่าทั้งคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ไม่เคยมีทรัพย์สินหรือแหล่งรายได้ใดๆในกัมพูชาเลย
อืม
ซึ่งอันนี้เราไม่เชื่อนะ
ครับ
คือเราหนึ่งไม่มีทรัพย์สินใดๆในกัมพูชาเลยเนี่ยเราเชื่อ
อ่า
แต่แหล่งรายได้ใดๆในกัมพูชา
เราไม่เชื่อ
เราไม่เชื่อ
และญาติญาติเราก็ไม่เชื่อ
เขาต้องมีแหล่งรายได้ใดๆในกัมพูชาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ต้องมีผลประโยชน์กันอย่างน้อยที่สุดคุณทักษิณก็มีบ้านหลังหนึ่งที่วงเวียนเอกราชอ่ะ
อ่า อ๋อใกล้ๆบ้านคุณเซนดิใช่ไหมเออ
ก็ใช่อะเด เขามีบ้านหลังเบ้อเร่อเลยที่วงเวียนเอกราช
แม้ไม่ห่างกันเลยนะอืม
ล่าสุดคุณเทพชัยหย่องค่ะ
ครับ
คุณเทพชัยก็เลยบอกว่าเฮ้ย คุณเซนออกมายืนยันเองเลยว่าทักษิณไม่มีสมบัติอะไรในกัมพูชาและไม่เคยทำธุรกิจอะไรด้วยกัน
อืม
แถมยังเรียกคุณทักษิณเลยนะว่าจากข่าวอะนะ
อ่านี่ฮะจากหน้าเว็บเนี่ย
His Excellency ทักษิณ
อ่าใช่
His Excellency ทักษิณเลยนะ
อืมให้เกียรติมากให้เกียรติมาก
อันสูงสุดยกย่องสูงสุดยิ่ง
ใช่
แล้วทำไมกลับลำเร็วจังคุณเทพชัยบอกกลับลำเร็วจังก่อนหน้านี้เคยเรียกว่าคนทรยศ
อ่านี่พี่หยองก็ถาม เออ เมื่อก่อนด่าเขาอะเอาไว้ง่ายเมื่อก่อนด่าเขาเดี๋ยวนี้ยกย่องเขาโอ้โห
ตอนนี้เรียกว่าท่าน ผู้นำอันสูงสุด His Excellency พนะท่าน
พนะท่าน พนะท่านไปเลยนะครับก็เนี่ยฮะดูเองแล้วกันว่าเป็นอย่างนี้
ได้ยาอะไรตัวใหม่มาเหรอยาดีดหรือไง คุณคือรายละเอียดเลยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้รายละเอียดเลยเนี่ยเขาบอกว่าคุณฮุนเซนบอกว่าที่มีข่าวว่าคุณทักษิณมีทรัพย์สินอยู่ในกัมพูชาแล้วเราจะอายัดเนี่ย เอาละเราเนี่ยเคยมีปัญหาคุณทักษิณ
อืม
แต่เราก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะ
เลอ
เราต้องรับผิดชอบในการทำรงไว้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริตและศักดิ์ศรีคุณทักษิณด้วย
เลอ
คุณฮุนเซนคุณไม่มีคุณเป็นคนสับปราบ แล้วแกก็บอกว่าคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีทรัพย์สินเลย
เออ
ในนี้เลย เวลาเมื่อใดก็ตามที่ทักษิณยิ่งลักษณ์มากัมพูชาพวกเขาจะใช้รถยนต์ของฉัน
อืม
แสดงให้เห็นว่าเขาไม่มี
อืมเลย
ขอเพิ่มเติมว่าคุณทักษิณและเราไม่เคยหารือเรื่องกิจการธุรกิจผลประโยชน์อะไรใด ๆ เลย
อืม
ถ้าข้อมูลนี้มีต้นกำเนิดจากกัมพูชาขอร้องให้ยุติ เนื่องจากชาติของเราจำเป็นต้องรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข่าวเท็จ แกมาลีอ่ะมาลีเมียน้อยเธออ่ะ
ตัวดี
ตัวดีเลยตัวบิดเบือนตัวบิดเบือนตัวข่าวเท็จเลย
เมื่อวานนี้ก็ออกมาอีกรอบไม่ใช่เหรอ
ตัวข่าวเท็จเลยมาลีอ่ะ
โอ้เขาพูดตอนท้ายนะเพราะเขมรเนี่ยเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมสูงส่ง
ว่า
เพราะฉะนั้นเราจะไม่กุข่าวเท็จ
แกมาลีแกอยู่ตรงนี้แกเป็นเขมรโว้ยชนชาติอารยธรรมสูงสุดเนี่ยขอมโว้ยตรงนั้นโว้ยตรงนั้นโว้ยตรงสมัยนู้นโว้ย้
เออ โอ ย
ไอ้ที่แกจะเอาระเบิดไปวางไว้ในปราสาทตาเมืองควายอ่ะนั่นน่ะแกมีอารยธรรมเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ อืมนั่นแหละ
ขนาดทางเราเองเนี่ยไม่กล้าเลยโบราณสถานโบราณวัตถุเราไม่ทำ
ไอ้นี่ส่งเขมรส่งทหารเข้าไปเลย
ไอ้นี่เอาเป็นพวงเลยอย่างกันน้อยหนาเป็นพวงเข้าไปอยู่ในนั้นเลยอ่ะ
นั่นแหละ อืม
เออฉันว่าเนี่ยแม่ทัพภาคสองคนใหม่มาเล็งให้ตรงเป้าคุณมาเน็ตทัจริงทำวะ
เขาล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
เออคนนี้เป็นคนยิงคุณมาเน็ตนะ
<laughs> รอสักพักหนึ่ง ใช่ใช่รอสักพักหนึ่ง